เราจะทำการทดลองเป่าลูกโป่งด้วยผงฟูนะคะนำลูกโป่งมาสวมกับกรวยเลยค่ะ จากนั้นนำผงฟูนะคะ เทใส่ลงไปในกรวยค่ะ ให้หมดห่อเลยนะคะ จากนั้นก็นำน้ำส้มสายชูเทใส่ขวดไว้แล้วนะคะ สวมลูกโป่งลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าลูกโป่งมันจะพองนะคะ
ให้มันใหญ่พูดเลย